ลุงเหิมป้าเทา Channel นะคะ วันนี้สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พามาชม สวนผลไม้หลังบ้าน มันสิมีต้นอ่า อย่างแน่มาเบิ่งกันนะ อันนี้ก็สิเป็นต้นลิ้นจี่เนาะ ต้นลิ้นจี่ต้นมะนาว มะนาวกรุงเทพแพง แต่อยู่แถวบ้านป้าเทาสกลนครนะ พอได้กินอยู่จ้ะ แถวอีสานก็บ่ค่อยใช้มะนาวเปิงเพราะบ่ได้บ่คือทางใต้เวลาเพิ่นแกงส้มเพิ่นเลยเนี่ยมะนาวสิเปิงอันนั้นนะอันนี้ใส่ตำหุ่งใส่แจ่วอันนี้นิดๆหน่อยๆอะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นมะลิ้นจี่มะลิ้นจี่อ่ะ ใกล้ออกแล้วใกล้ละสุกแล้วนี่นี่นี่มียังมีดอกอยู่ก็มีนี่ อ่าบ่ดกปานใดปีนี้บ่ดกปานใดนี่ พอได้กินพอได้กินจ้ะ คำแถวเฮิรนแถวอยู่เฮิรนมีก็บ่ยากได้คำบ่มีนะโอ้ยไปซื้อเพิ่นน่ะแซ่บแท้ๆ อ่าคนถ่ายก็ถ่ายไปโถหมดนี่ลูกยังอ่อนก็มีค่ะนี่ ค่ะนี่ มะนาวมะลิ้นจี่ดอกก็ยังมีอยู่ยังบ่ ได้กินดอกนี้อันนี้ก็ยังเขียวคือสิกินได้กินรุ่นหลุนหลุนหลุนน่ะ มื้อนี้ก็ ให้เบิ่งมะนาวกับมะลิ้นจี่เนาะ ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะลุงเหิมป้าเทา Channel นะเด้อ ลาก่อนเนาะสวัสดีจ้า